สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเดินเล่นที่สวนหน้าบ้านนะคะ เห็นไหมพี่โอน้ำหนักลงนะคะพอกิน apple cider นะคะ
จ้ะอ่ะนิดนึงจ้ะแหม
apple cider ทำให้น้ำหนักลงนะคะ ส่วนน้องพีก็
ตองกินของหวานเลยนะ
กำลังกรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะคะ ห้างปิด2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ปิด ข้างหน้าเป็นโรบินสันกับเซ็นทรัลนะคะ
ครับ
นี่ก็บริเวณหน้าบ้านเรานะคะ ห้างปิด 20 นาฬิกา นี่มองแบบออกมาจากห้องนอนก็เนี่ยตรงหน้าบ้านเป๊ะเลย เหมือนอยู่เขาค้อเลยนะ อากาศดี สวนกว้างมากเลยนะคะ สวนมีเนื้อที่ประมาณ2 ไร่อะ โอเค บ๊ายบาย